สี่ทุ่มแล้ว ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง อ่า การขับรถนะคะ ขับรถให้ประหยัดน้ำมันนะคะ เราจะประหยัดยังไง อ่านเป็นข้อๆนะคะ คลิปนี้คือการแบ่งปันนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แต่ เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไม่ใช่เป็น ความรู้ให้เพื่อน เป็นความรู้ให้ตัวเองด้วยค่ะ เพราะว่า เอ่อ ก็ศึกษาเหมือนกันนะคะ วิธีจะทำยังไงจะประหยัดน้ำมันอะไรเงี้ยค่ะ มาค่ะ เอาหัวข้อหลักๆนะคะ ควบคุมความเร็วให้เหมาะสมสม่ำเสมอ ควบคุมความเร็ว ให้สม่ำเสมอ ก็อย่างซังซ่าก็ขับรถอยู่ประมาณ หกสิบห้าสิบอะค่ะ เกินนั้นซังซ่าก็ไม่กล้า อยู่ที่หกสิบ สูงสุดก็เจ็ดสิบอะค่ะ ยังไม่ถึงแปดสิบร้อยอะไรซังซ่ายังไม่เคย มีส่วนมากก็จะเจ็ดสิบ ถ้ารถโล่งแล้วก็เร่งด่วนก็เอาเจ็ดสิบ แต่ถ้าธรรมดารถติดมั่งอะไรดูยามเช้ายามเย็นอะไรก็จะอยู่ที่ห้าสิบหกสิบค่ะ ขับรถเลนซ้ายตลอด ควบคุมความเร็วให้เหมาะสมและสม่ำเสมอ ออกตัวออกตัวเบาๆ เร่งเครื่องเฉพาะจำเป็น เช็คลมยางนะคะ เช็คลมยาง เช็คลมยางเสมอ อย่าให้มันแบนนะคะ ให้พอดีสามห้าสามหกอะไรที่ศูนย์เขาตั้งมานะคะ แล้วก็ อย่าบรรทุกน้ำหนักเกิน <coughs> หรือ น้ำหนักเกินอย่างสมมุติว่าเรามีญาติติดรถหรือมีผู้คนในรถก็ก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะ แต่สมมุติว่าถ้าสัมภาระเยอะโดยที่ไม่ได้ อ่าที่ที่ไม่ได้มีประโยชน์อะค่ะ พวก อ่าอย่างคุณผู้หญิงอะเนาะจะชุดนั้นชุดนี้ก็จะค้างอยู่ในรถไม่รู้อะไรนักหนาเหมือนกันนะคะ นานๆจะเก็บออกมาทีเหมือนกันค่ะ เนี่ยคือของไม่จำเป็นให้ออกมาจากรถนะคะ เพราะว่า มันจะแบกน้ำหนักแล้วก็ทีนี้ก็จะทำให้ อ่ารถกินน้ำมันนะคะ แล้วก็ เวลาเปิดรถเวลา หน้าต่างอย่าเปิดนะคะ หน้าต่างรถอ่ะเวลาเราขับรถไปอ่ะลมมันเข้ามันเหมือนคล้ายๆกับแรงดันไม่ให้รถเคลื่อนตัวปกติอะค่ะ คืออย่าเปิดกระจกนะคะ กระจกเช็คลมยาง ควบคุมความเร็วสม่ำเสมอ ออกตัวเร่งเครื่องเฉพาะจำเป็นเบรกให้น้อยชะลอแทน เบรกให้น้อยชะลอแทน เบรกให้น้อยแต่ชะลอแทนเออใช่ค่ะ เกียร์ว่างเมื่อจอด นานใช้เกียร์ว่างนะคะเมื่อจอดนาน แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเหยียบคันเร่งทุกครั้งไป แล้วก็หลีกเลี่ยงจราจรติดขัดวางแผนการเดินทางนะคะตรงไหนทางลัดมั่งอะไรทางไหนทางตรงทางลัดทางอ้อมอะไรเงี้ย มนุษย์เราก็จะไปแต่ทางตรงอะค่ะแต่ว่า อย่าหลงทางบ่อยอะค่ะถ้าหลงทางบ่อยก็ขับรถชิวกินน้ำมันไปกว่าจะถึงจุดหมายอะค่ะเขาเรียกว่าหลงทางเสียเวลา ถ้าเจอทางลัดก็จะถึงเร็วอะค่ะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยวางแผนนะคะ วางแผนการเดินทาง หลีกเลี่ยงจราจรติดขัด แล้วก็ หลีกเลี่ยงการกระชากเครื่องนะคะกระชากเครื่องหมายถึง กระชากเครื่องแบบไหนเนาะช่างซ่าก็เคยเหมือนกันแต่ไม่รู้แต่เหยียบคันเร่งแรงโดย เวลาถอยอะค่ะเวลาออกตัวจะหลงเหยียบคันเร่งปื๊ดนะ อย่า อ่า ถ้าอย่า อย่าบรรทุกน้ำหนักเกินก็นั่นแหละค่ะ สิ่งไม่สำคัญก็เอาลงมา เอาออกมามั่งอะไรเงี้ยค่ะ อย่าเปิดหน้าต่าง อ่า ปิดแอร์มั่งก็ได้ ปิดแอร์มั่งก็ได้ นี่ก็คือ สมมุติจะมา จะมาถึงบ้าน จะมาถึงบ้านประมาณครึ่งกิโลก็ปิดแอร์ได้แล้วค่ะ เพราะว่าแอร์นั้นจะอยู่ความเย็นอยู่ที่ประมาณ ถ้า ถ้าครึ่งกิโลเมตรอ่ะ ครึ่งกิโลเมตรก็ไม่ไกลนะคะ ขับรถสี่สิบห้าสิบก็แป๊บเดียว แล้วก็เปิดแอร์ ปิดแอร์มั่งก็ได้ อันนี้ช่างซ่าจะแบบ ถ้าเราไปไหนไกลๆก่อนจะเข้าบ้านสักประมาณครึ่งกิโลช่างซ่าจะปิดแอร์ค่ะ สูตรนี้ก็ทำนะคะ ก็ได้ผลอยู่ ปิดแอร์เพราะว่าความเย็นในแอร์นั้นก็ยังไม่จางอะค่ะ ก็ยังได้อยู่ ขับรถครึ่งกิโล แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้อง เอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่าเปิดไอ เปิดกระจกนิดๆนะคะ ให้อากาศเข้า ถ้าเราจะปิดแอร์ซึ่งยิ่งอย่างหน้าหนาวเนี่ย ช่างซ่าก็จะโหลดกระจกลงนิดๆนะคะ พอมีอากาศเข้าแล้วก็อากาศเข้าได้อะค่ะ แล้วทีนี้ก็ ขับรถธรรมดาช่วงหน้าหนาวนะคะ มันเย็น ก็จะใช้วิธีแบบนี้ค่ะ แต่อย่างสมมุติว่าจะเข้าบ้านอีกประมาณจะถึงบ้านประมาณครึ่งกิโลก็ปิดแอร์ก็ได้ค่ะ เล่นแบบ ชะลอ ชะลอ อ่า เครื่องหน่อย แล้วก็ อ่า ลดคุณ อ่า อะไรกระจกลงหน่อยนึงอะค่ะ คือ อ่า ช่วงครึ่งกิโลที่เราปิดแอร์ก็จะลดปริมาณน้ำมันลงเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ปิดแอร์มั่งก็ได้ วางแผนการเดินทางอย่าหลงทางบ่อยนะคะ เปลืองน้ำมัน อันไหนทางลัดทางอะไรก็ดูเอาค่ะ จะย้ำอีกครั้งนะคะ ข้อสำคัญ ควบคุมความเร็วให้เหมาะสมและสม่ำเสมอ ออกตัวเบาๆ เร่งเครื่องเฉพาะจำเป็น เบรกให้น้อยชะลอให้แทน เกียร์ว่างเมื่อจอดนาน ไม่จำเป็นต้องเหยียบคันเร่งเสมอไป ทุกครั้งเสมอไป หลีกเลี่ยงจราจรติดขัด เช็คลมยาง อันไหนที่ไม่จำเป็นให้เอาลงจากรถค่ะ อย่าบรรทุกไปแล้วบรรทุกมาค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการกระชาก เครื่อง ปิดแอร์มั่งก็ได้ อย่าเปิดหน้าต่างเวลาขับรถนะคะ ลมมันจะเข้ามาแล้วทำให้เรารถมันมีนมลมถ่วงอยู่ข้างในอะค่ะ มันจะทำให้รถเราแรงก็จริงแต่รถไม่วิ่งอะค่ะ วิ่งช้า เนี่ยค่ะ อันนี้หลักๆนะคะ ใครมีเทคนิคอะไรทั้งนั้นทั้งนี้ก็ ถ้ากินน้ำมันไปก็น่าจะเป็น ลูกสูบหรืออะไรก็ให้ช่างนะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกสูบหรือเกี่ยวกับเครื่องยนต์น่ะ ถ้ามันกินเกินพิกัด แต่ว่าอันนี้เราก็คือเครื่องรถเราดีๆธรรมดานี่แหละ แต่ว่าอยากจะประหยัดน้ำมันนะคะ ช่วงนี้ยิ่งช่วงน้ำมันแพงเศรษฐกิจก็ ค่อนข้าง เอ่อ หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้มาบอกวิธี save กัน save สตังค์กันค่ะ save money for me for you <laughs> นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ see you next to see you next clip ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวัน somsa มาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ